พี่น้องพี่น้องบักลิ้นจีบักลิ้นจี ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดี ตอนสายๆของสวีเดนจ้าพี่น้อง ขาวจุนพูนเบิดแล้วจ้าพี่น้องไอยูไอ ยูไอ สวีเดนจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งขาวมื้อนี้ฝนตกจ้าบ่มีหิมะแฉะแฉะจ้าพี่น้องจ้า <laughs> เบิ่งเล็กสิเล็กสิไปไอ้ถารถเมล์จ้าพี่น้องเข้าไปในเมืองจ้าไป ไปกรมแรงงานแล้วก็ไปส่งการบ้านจ้าพี่น้องส่งการบ้าน พี่น้องเบิ่ง ไอ้นี่ เปียก ไอ้เหยียบเหยียบไปนี่เป็นน้ำเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า เหยียบไปเป็นน้ำไปเลยจ้าพี่น้อง จ้าเล็กกำลังสิไปถ่ายนั่น ถ่ารถเมล์จ้าพี่น้องย่างกันย่างย่องยองเอาดอกจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวเล็กสิพาไปเที่ยวในเมืองจ้าพี่น้องอู้เปียก รองเท้าเปียกเบิดเลยจ้าพี่น้องจ้า โอเคจ้าพี่น้องพ้อกันเดี๋ยว เดี๋ยวเล็กสิพาไปเลาะในเมืองจ้า <laughs> จักสิเลาะได้ซ้ำใดโอเคจ้าพี่น้องเบิ่งขาวจนพูนแล้วจ้าพี่น้องจ้า จ้าเดี๋ยวกลับมาใหม่จ้าหนาวพี่น้อง เปียกจ้าพี่น้องจ้า เปียกเหยียบไปจังสีเงี้ยเงี้ยเงี้ย ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มาหอดโรงเรียนแล้วจ้าพี่น้องไอเข้ามาในเมืองเอาเอาการบ้านมาส่งครูจ้าพี่น้องจ้า อุ้ยฝนตกจ้าฝนตกบ่มีหิมะดอกจ้าพี่น้องแต่ฝนตกจ้าพี่น้องจ้า <laughs> ส่งการบ้านมื้อสุดท้ายพอดีเลยจ้าพี่น้อง อ่าส่งการบ้านเสร็จแล้วก็สิไป ไปกรมแรงงานจ้าพี่น้องไป Arbetsförmedlingen จ้า <laughs> โอ้ยเล็กสิท้ายให้เบิ่งอีกทางหนึ่งตะกี้เขียวๆจ้ะพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ ตอนนี้บ่เป็นตะเบิงแล้ว <laughs> จ้ะเดี๋ยวเล็กสิท้ายเบิ่งเขียวเขียวจ้ะตะกี้เขียวเขียวเหลือตะกลางแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เหลือตะกลางแล้ว จ้ะเดี๋ยวไปส่งจดหมาย ส่งการบ้านครูจ้ะพี่น้อง จ้ะ ถึงหน้าโรงเรียนแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นเป็นจดหมายเป็นเป็นการบ้านจ้ะพี่น้อง การบ้านเฮากะสิเอามาสอดใส่ สอดใส่ตู้นี่จ้ะพี่น้อง สอดใส่ตู้นี่ ไม่รู้ว่าเพิ่นเปิดบ่เปิดจ้ะ ส่งเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ส่งเสร็จแล้วก็บ่รู้ว่าสิไปไปใดต่อจ้ะเพราะว่าไอ้ อาระเบียดอาระเบียดเปิดประมาณอ่าบ่ายโมงจ้ะพี่น้อง ฝนตกนี่เปียกเด้เนี่ยจ้ะเปียกเสือเสือนี่เปียกหนาวจ้อยๆแล้วพี่น้องจ้ะ <sighs> จ้าโอเคจ้าพี่น้อง เดี๋ยว เล็กบ่รู้ว่าสิไปหลบอยู่ไสก่อนเดี๋ยวไปหาซื้อของนิดๆหน่อยๆก่อน ถ้าอาระเบียดเปิดจ้าพี่น้องจ้า อุ้ยหนาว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  อุ้ยโอเคจ้าพี่น้อง พี่น้องพี่น้องบักลิ้นจีบักลิ้นจี ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาอีกรอบแล้วจ้ะพี่น้อง ไอ้มามามาตาไอ้มาตาในเมืองแล้วจ้ะพี่น้อง มาตาในเมืองแล้วมื้อนี้ไอ้เล็กไปส่งไปส่งการบ้านกลับไป อ่า Arbetsförmedlingen ไปกรมแรงงานพี่น้องกรมแรงงานผันปิดจ้อยจ้ะพี่น้อง กรมแรงงานปิดบาดนี้ไปส่งการบ้านฝนกระตกพี่น้องเอ้ยจ้ะบาดนี้กะเล็กก็เลยไปได้ไปหาช้อปปิ้งพี่น้อง ไปหาช้อปปิ้งมา <laughs> ป่านช้อปปิ้งกระดักกระดอ ไปได้แคบหมูมาจ้ะพี่น้อง แคบหมู แคบหมูมาสองถุงจ้ะพี่น้องจ้ะ เล็กไปได้แคบหมูมาสองถุงกับ ได้บักส้มเขียวหวานส้มเขียวหวานก็หน่วยน้อยหน่อยจ้ะพี่น้อง หน่วยน้อยหน่อยจักสิหวานบ่หวานจ้ะ จักสิหวานบ่หวาน เล็กกับพี่น้องเล็กไปได้บักลิ้นจี่พี่น้องจ้ะ เล็กไปเอาไปซื้อมาซิมเบิงว่ามันสิเป็นจังไหนพี่น้อง สีกถุงเลยพี่น้องจ้ะ มักลิ้นจี่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเล็กลองไอ้นี่เบิ่งอุ้ย น้ำแตกเลยจ้ะ ไอ้โอ้มัน โอ้มันก็บ่คือบ้านเฮาล่ะเนาะพี่น้องจ้ะมันบ่สดมันบ่สดแหมพี่น้องจ้ะอุ้ยเหนียวตุยตุยเลยบาดนี้พี่น้อง เดี๋ยว อืมเดี๋ยวเหนียวบาดนี้ จ้ะ อืมหวานหวานจ้ะพี่น้องอืมเหนียวจ้ะ ซิมเบิงซิมเบิงซื่อๆจ้ะ เล็กไปซื้อมาซื้อมาตอนแรกว่าสิซื้อมาไอ้ไอ้หลายจักหน่อยละบาทย่านมันย่านมันบ่สดแต่มันก็บ่สดอีหลีพี่น้อง <laughs> สรุปแล้วมันก็บ่สดอีหลีจ้ะ อ่าก็ไปได้ไก่มาสองแพ็คจ้ะพี่น้องไปได้ไก่มาสองแพ็ค ไก่มาสองแพ็คเอามาไว้ทอดกินจ้ะปีกไก่พี่น้องจ้ะ ปีกไก่ <coughs> <laughs> กลับไปได้ขนมจ้ะนิดๆน้อยๆจ้ะพี่น้อง ซื้อหลายๆบ่มีเงินซื้อ <laughs> ใบพ่อใหญ่ซื้อ <laughs> มีการไอ้เราเราไปเฮ็ดงานอยู่อีกหม่องหนึงหม่องอ่าหม่องคูบบาทนี้เล็กมันไปซื้อของอยู่ลีเด่นนะจ๊ะพี่น้องคนละห่างกัน บาทนี้ เพราะว่าเพราะว่าหม่องคูบหม่องแล้วเฮ็ดงานนะพี่น้องมันบ่มีแคบหมู เล็กก็เลยไปซื้ออีกหม่องหนึง เฮ้ยเสียดายจ้ะพี่น้องเสียดาย <laughs> พ่อใหญ่แล้วว่า คุณคุณว่าซั่นจะซื้อของอยู่ไสจ้ะอ่าแล้วถามคุณจะซื้อของอยู่ไสผมสิไปจ่ายให้แล้วว่านะพี่น้อง บาทนี้เล็กเลยว่า ไอ้ข่อยซื้อของอยู่ลีเด่นว่าซั่นฮู้บ่พี่น้องแล้วว่า
แหม สมน้ำหน้าว่าซั้น
ถ้าสมมุติเล็กไปซื้ออยู่คูบเนี่ยหมองแล้วเฮ็ดงานแล้วสิมาจ่ายให้แล้วว่านะ เราเลยว่าสมน้ำหน้าถ้าถ้าซื้ออยู่พุ่นเจ้าจ่ายเองว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> บ่ไหวเลยพ่อใหญ่นี่ <laughs> จ้าโอเคจ้าพี่น้องอ่า มื้อนี้เล็กก็ มื้อนี้เล็กก็อ่าเก็บภาพตั้งแต่อ่าตั้งแต่ออกจากบ้านฝนตกแล้วจ้าพี่น้องแล้วก็ไปพุ่นไปพี่แล้วก็มาปิดท้ายกลับมาฮอดบ้านนี่ล่ะจ้าพี่น้องนี่ล่ะคลิปมื้อนี้เล็กสิมาเฮ็ดให้พี่ๆน้องๆเฮาเบิ่ง <laughs> จ้า ได้แล้วคลิปหนึ่งเย้ <laughs> คือเป็นตาดีใจเนาะจ้าพี่น้องคือแบบว่า อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งคอนเทนต์ก็เฮาก็ฮู้อยู่เนาะจ้ะมันบ่มีคอนเทนต์จ้ะพี่น้องอันนี้ก็คือเป็น คล้ายๆว่าคล้ายๆว่า แชร์ประสบการณ์ว่ามื้อมื้อหนึ่งนะจ้ะการคำว่าเมียฝรั่งคำว่าเมียฝรั่งเฮ็ดอีหยังแหน่จ้ะช่องเล็กก็คือเป็นช่องอ่าไลฟ์สไตล์จ้ะพี่น้องไลฟ์สไตล์ก็คือ คือแชร์ประสบการณ์การเป็นอยู่จ้ะของ อ่าคำว่าเมียฝรั่งคนหนึ่งว่ามื้อมื้อเพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่มื้อมื้อหนึ่งเล็กเฮ็ดหยังอยู่จังซี่นะจ้ะ กะนี่ละจ้ะพี่น้องมื้อนี้เล็กได้เวียกก็คือ อ่าไปส่งการบ้านจ้ะพี่น้องส่งการบ้านแล้วก็ไป Arbetsförmedlingen กรมแรงงานแล้วก็ไปซื้อของก็กลับมานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง กลับมานำน้องไอ้น้องพ่อใหญ่จ้ะบ่ได้ขึ้นรถเมล์จ้ะพอดีไอ้น้องพ่อใหญ่ไปพ้อกันอยู่อยู่อ่าคุบพอดีที่ว่าเล็กมาหาพ่อใหญ่อยู่คุบจ้ะ อ่าก็เลยมานำเพิ่นจ้ะพี่น้องมานำเพิ่นก็เลยสำบายแน่บ่ได้ไปนั่งท่ารถเมล์จ้ะพี่น้องจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง อ่าเล็กก็ขอจบวิดีโอไว้ซ้ำนี้เนาะจ้ะเล็กก็ขอขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังแรงใจทุกกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะจ้ะพี่น้องพากันสู้ๆจ้ะพี่น้องเล็กเป็นกำลังใจให้ YouTube ใหม่ YouTube เก่านะจ้ะพี่น้อง อ่าช่วงนี้เล็กกะเล็กเล็กกะสิว่างจ้ะเล็กกะสิว่าง เล็กกะสิ อ่าเข้าไปทักทายพี่ๆน้องๆเฮาก็สิไปเบิ่งวิดีโอล่ะจ้ะพี่น้องผู้ใดเข้ามาหาเล็กเดี๋ยวเล็กก็สิกลับไปเด้อจ้ะ หาลังเทีย หาลังเทียกะ <laughs> พี่น้องฮู้บ่ไอ้ว่าคล้ายๆว่า ไปเบิ่งวิดีโอ เบิ่งวิดีโอเล็กเว้าซื่อเล็กเล็กบ่เคยข้ามโฆษณาพี่ๆน้องๆ เพราะว่าเล็กก็ฮู้ว่าการอ่า YouTube ที่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นผ่านกฎไปแล้วหนึ่งรายได้มันมาจากใดพี่น้องจ้ารายได้มาจากอ่าโฆษณาอยู่ใน YouTube เด้อจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็จังเล็กนี่สิสิมักเบิ่งเบิ่ง YouTube YouTube ไผก็ซ้ำจ้ะพี่น้องพี่ๆน้องๆเล็กสิปล่อยมันไหลไปเลยจ้ะไหลไปเลยจ้ะพี่น้องก็ฟังเฮาก็สามารถเฮ็ดอันใดไปนำอ่าคล้ายๆว่าเล็กถามถามว่าเล็กว่างบ่เล็กก็ว่างจ้ะพี่น้อง <laughs> ว่างว่างก็เลยมีอ่ามีมีเวลาที่สิไปเบิ่งจนจบจ้ะถ้าพี่ๆอ่าน้องๆอ่ะบางคนก็อาจสิยากเนาะจ้ะบางคนก็อาจสิยากแต่ว่าเล็กเล็กเอามายกตัวอย่างของตัวอ่าของของโตเล็กเองนี่ก็คือหาลางเที่ยก็คือปล่อยถิ่มไว้เลยจ้ะปล่อยถิ่มไว้ก็ฟังอยู่แล้วก็เบิ่งอยู่กับจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเว้าซื่อเถอะเล็กเข้าใจการการเฮ็ด YouTube เนาะจ้ะพี่น้องการเฮ็ด YouTube ก็อ่าผู้ที่เพิ่นผ่านกฎไปแล้วเพิ่นมีโฆษณา รายได้ก็มาจากโฆษณาแล้วมาจากโฆษณามาจากวิวแล้วก็ไออ่า YouTube ใหม่ก็ที่ว่าที่ว่าไอยังทันได้ผ่านกฎก็หนึ่งการที่ว่าเฮาเบิ่งวิดีโอจบนี่ก็คือคือเฮ็ดชั่วโมงสามารถสามารถไออิหยังก็เขาเอิ้นว่า รันนะ สามารถสามารถเฮ็ดไอ้ปั่นปั่นปั่นเวลาปั่นนาทีปั่นชั่วโมงได้พี่น้องถ้าหนึ่งถ้าให้ให้ให้คิดเบิ่งจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องให้คิดเบิ่งว่าหนึ่งอ่าหนึ่งวิดีโอหนึ่งวิดีโอถ้าสมมุติเฮ็ดสิบนาทีให้พี่น้องคิดคิดปั่นเป็นเวลาเวลาแล้วก็มีคนเข้ามาเบิ่งจักจักจักคนจักคนมันสามารถอ่าอ่าสำหรับเล็กเล็กคิดว่ามันสามารถปั่นเวลาได้จ้ะถ้าสมมุติเราเบิ่งคลิปคลิปให้จบ ถือซะว่าเราซอยซอยซอยหมู่นำกันเนาะจ้ะซอยอ่าเพื่อนๆ YouTube นำกัน ถือซะว่าเราปั่นปั่นชั่วโมงให้หมู่น่ะจ้ะเบิ่งไปเบิ่งไป เล็กนี่สิบ่บ่ค่อยได้ซีเรียสปานใดกับการอันนี้จ้ะเปิดไปปั๊บเปิดปั๊บเล็กก็เบิ่งจ้ะเบิ่งเบิ่งก็เฮาสามารถเฮ็ดอิหยังไปได้ช่วงที่ว่าเฮาเฮ็ดสำหรับเล็กเนาะจ้ะเล็กเพราะว่าเล็กว่างจ้ะพี่น้อง <laughs> มันก็เลยเฮ็ดได้จ้ะแต่อ่าแต่อ่าก็เข้าใจพี่ๆน้องๆอ่ามันมันก็บ่ได้ว่างเสมอไปคือคือ สองสามมื้อก่อนเล็กก็บ่ได้ว่างจ้ะก็สิแต่ว่าถามถามว่าแม่นเล็กบ่ว่าง เวลาเล็กเข้าไปเบิ่งคือจบจบพี่น้องจ้ะจบวิดีโอตลอดจ้ะแล้วก็ บ่คิดสิข้ามโฆษณาจ้ะคือเล็กเคยบอกบอกพ่อใหญ่ล่ะคือคลิปก่อนๆที่เล็กเฮ็ด เล็กสิตีมือเล็กสิบอกประจำว่าการเฮ็ดวิดีโอวิดีโอหนึ่งมันบ่ได้ง่าย แล้วก็ทุกคนทุ่มเทจ้ะพี่น้อง ทุกคนทุ่มเทแล้วก็เที่ยสิตัดต่อเที่ยสิถ่ายเที่ยสิคิดคอนเทนต์ทุกอย่างจ้ะพี่น้อง แล้วก็ถือซะว่าเฮาหนุนจ้ะซอยกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะโอเคจ้ะพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเล็กสิออกมาเว้าจักยามใดล่ะเว้าหลายเที่ยแล้วว่าสิออกมาเว้าแต่ก็บ่ได้มาเว้าจักเที่ยเพราะว่าอ่า สองสามมื้อก่อนนี้เล็กก็ยากๆอยู่จ้ะเดี๋ยวเล็กสิมาเว้าว่าว่าเรื่องปั่นวิวเรื่องเฮ็ด YouTube อีหยังเบิ่งจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เล็กไปค้นพ้อค้นพ้อหมองหนึงเพิ่นเฮ็ดตารางมาให้ดีๆเดี๋ยวเล็กสิเอามาให้เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง อ่าเล็กจบวิดีโอไว้ซ้ำนี่นะจ้ะพี่น้องจบแล้วจบอีกบ่ไปจักเที่ยบ่หนีไปจักเที่ย <laughs> ไปอีหลีล่ะจ้ะพี่น้องจ้าโอเคจ้ะพี่น้องบายบายจ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าพากันดูแลสุขภาพด้วยจ้าพี่น้องจ้าบายบาย